บทที่ หนึ่งพันยี่สิบแปด ความอาฆาตพยาบาท จัดพิมพ์โดยบิก ทัศนคติของศาสตราจารย์มักกอนนากันเกี่ยวกับเรื่องที่โทษสั่งห้ามพี่น้องพอตเตอร์และวีสลีย์ตลอดชีวิตทำให้หลายคนถึงกับตะลึง ทุกคนคิดว่าศาสตราจารย์มักกอนนากันจะทำอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าเธอจะแสร้งทำเป็นไม่เห็นสิ่งนั้น ในความเป็นจริงแม้ว่าศาสตราจารย์มักกอนนากันอยากจะทำอะไรสักอย่างจริงๆแล้วเธอจะทำอะไรได้ล่ะ อัมบริดผ่านคำสั่งการศึกษาของกระทรวงเวทมนต์เพื่อลิดรอนอำนาจส่วนใหญ่ของอาจารย์ฮอกวอตส์ เธอควรไปขอความช่วยเหลือจากดัมเบิลดอร์หรือไม่ มันใช้งานได้จริงเหรอ มันเป็นเพียงการเสียเวลาและพลังงานของดัมเบิลดอร์ หลังจากที่ศาสตราจารย์มักกอนนากันล้มเหลว อาจารย์คนอื่นๆก็รับรู้สัญญาณทีละคนและเริ่มไม่ทำอะไรเลย สิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้ในตอนนี้คือทำหน้าที่ในการสอนความรู้ของนักเรียนให้บรรลุผล ส่วนเรื่องอื่นๆก็ไม่เกี่ยวอะไรกับอาจารย์เลย อย่างไรก็ตามอัมบริดจะออกจากภาคเรียนหน้า ดังนั้นให้เธอต้องดิ้นรนก่อนแม้ว่าเธอต้องการจริงๆก็ไม่มีทางหยุดมันได้ คุณไม่สามารถฝ่าฝืนกฎหมายของกระทรวงเวทมนต์ได้ พวกเขาเป็นเพียงอาจารย์เท่านั้น หากใครมีคำถามใดๆสามารถไปที่อัมบริดดัมเบิลดอร์หรือเขียนถึงกระทรวงเวทมนต์ก็ได้ คืนที่กริฟฟินดอร์เอาชนะสลิธีริน ปราสาทฮอกวอตส์ก็เปลี่ยนไป เมื่อไหร่คุณคิดว่าฮอกวอตส์จะเสร็จสมบูรณ์ จอร์จยกมือขึ้นแล้วกางนิ้วออกทำท่าระเบิด เมื่อวานนี้พี่น้องวีสลีย์ขายสินค้าที่น่าสนใจมากมาย และปราสาทฮอกวอตส์ทั้งหลังก็มีชีวิตชีวามากขึ้นเรื่อยๆ นับตั้งแต่ศาสตราจารย์มักกอนนากันจัดแสดงไว้ เมื่อใดที่คางคกจะให้ทุกคนถูกกักขังร่วมกัน เฟร็ดตั้งตารอคอยวันนั้นเขาเชื่อว่าวันนั้นคงจะมีชีวิตชีวากว่านี้อีก เมื่อดัมเบิลดอร์ไม่ได้เป็นอาจารย์ใหญ่อีกต่อไป โทษจะปล่อยตัวเองไปโดยสิ้นเชิง อัลเบิร์ตไม่เคยคิดเลยว่าเฟร็ดและจอร์จจะสามารถโน้มน้าวศาสตราจารย์มักกอนนากันให้ก่อเรื่องได้ นับประสาอะไรกับสถานการณ์ที่ฮอกวอตส์จะย่ำแย่ลงล่วงหน้า ขณะนี้ฮอกวอตส์ตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย ดัมเบิลดอร์มักไม่อยู่โรงเรียนและอาจารย์ก็ไม่รับผิดชอบอีกต่อไป ยกเว้นอัมบริดและฟิลไม่มีใครในโรงเรียนที่ยังคงควบคุมนักเรียนอยู่ นายอำเภอ แม้แต่หัวหน้าเด็กชายและประธานสภานักเรียนก็ไม่ต้องพูดถึงพรีเฟกต์เลย ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการแก้แค้นเมื่อมีความแค้นและตอบแทนความแค้นหากมีความแค้น นักเรียนสลิธีรินที่เย่อหยิ่งและมีอำนาจครอบงำซึ่งเคยมีอัมบริดเป็นผู้สนับสนุนจะไม่หยิ่งอีกต่อไป ไม่มีทางมีชาวสลิธีรินจำนวนไม่น้อยที่ถูกยัดหัวเข้าห้องน้ำเมื่อเร็วๆนี้และคนหนึ่งถูกเปลื้องผ้าลงไปที่ชุดชั้นในและแขวนไว้หน้าประตูห้องน้ำของเด็กผู้หญิงเพื่อให้ผู้คนชื่นชม อัมบริดแทบจะคลั่งไคล้กับสถานการณ์ที่วุ่นวายเธอคิดว่าหลังจากที่เธอควบคุมสถานการณ์ได้สถานการณ์ที่ฮอกวอตส์จะดีขึ้นแต่กลับกลายเป็นสถานการณ์ที่เสียหายมากขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายไปกว่านี้ อัมบริดจึงจับกุมนักเรียนกริฟฟินดอร์หลายคนและขังพวกเขาไว้คนเดียวเพื่อพยายามทำให้คนอื่นๆหวาดกลัวแต่ก็ไม่เกิดผล ใครทำให้เฟร็ดกับจอร์จเริ่มทำเรื่องแย่ๆตอนนี้ใครๆก็ชอบเล่นกลสกปรกตราบใดที่ไม่มีหลักฐานก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน นอกจากนี้ยังมีพีฟแอบก่อปัญหาอีกด้วยทุกครั้งที่อัมบริดพยายามกักขังนักเรียนเธอจะประสบปัญหาใหญ่และการกักขังจะไม่ดำเนินต่อไป มีอยู่ครั้งหนึ่งพีฟโยนแมลงสาบกองใหญ่เข้าไปในห้องทำงานของอัมบริดทำให้เกิดเสียงกรีดร้องหลายครั้ง ฉันเพิ่งเจอคางคกที่ทางเดินและเธอก็ถูกกองขยะหลายลูกไล่ล่าลีจอแดนประกาศข่าวดีให้ทุกคนฟังอย่างมีความสุข ในขณะนี้ได้ยินเสียงสาปแช่งอย่างโกรธเคืองจากด้านนอกห้องโถงใครจะรู้ว่าใครคือคนชั่วร้ายที่ใช้เวทมนต์สะกดรอยตามเธอทำให้ระเบิดมูลสัตว์ที่ไล่ตามเธอฟาดเข้าที่ด้านหลังศีรษะ ยังไงก็ตามพีฟขอให้ฉันถามว่าระเบิดมูลชุดถัดไปจะถูกส่งเมื่อใดพวกมันเกือบจะหมดสต็อกแล้วลีจอแดนถามอัลเบิร์ตด้วยเสียงแผ่วเบา ตอนนี้เปเยฟกำลังสนุกและสนุกกับเกมกลั่นแกล้งอุมบริดนี้อย่างเต็มที่ โดยส่วนใหญ่เปเยฟมักชอบซ่อนตัวและก่อเหตุร้ายและจากนั้นก็แสร้งทำเป็นชนพวกเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ จึงล้อเลียนท่าทางเขินอายของอุมบริดและฟิลช์ เมื่ออัลเบิร์ตเป็นผู้จัดหาของเล่นพลังการต่อสู้ของพีฟก็พุ่งสูงขึ้นและโชคร้ายมากกว่าครึ่งหนึ่งที่อัมบริดพบมีสาเหตุมาจากพีฟ ไม่เพียงแต่พีฟเท่านั้นยังมีนักเรียนอีกหลายคนที่แอบสร้างความเสียหายให้กับศาสตราจารย์ด้านการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดโดยเฉพาะสมาชิกดาหลังจากได้รับการฝึกอบรมจากแฮร์รี่ก็ยังมีคนไม่กี่คนที่ยินดีช่วยเหลือกลุ่มต่อต้านคางคกและโจมตีอัมบริดอยู่เสมอระเบิดมูลสัตว์จึงเป็นเช่นนี้ หากคุณเป็นศาสตราจารย์ที่ฉลาดคุณสามารถแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ได้อย่างง่ายดาย แต่เวทมนต์ของอัมบริดไม่ค่อยดีนักดังนั้นตอนนี้เธอทำได้เพียงยอมรับตัวเองว่าโชคร้ายและอดทนต่อการแกล้งของทุกคนอย่างเงียบๆสมาชิกของกลุ่มพันธมิตรต่อต้านคางคกบางคนเชื่อว่าอัมบริดจะถูกขับออกไปด้วยการเล่นตลกอย่างบ้าคลั่ง อย่างไรก็ตามนักสืบอาวุโสของกระทรวงเวทมนต์ดูเหมือนจะเข้มงวดมากกว่าที่พวกเขาคาดไว้เธอยังคงรักษาตำแหน่งของเธอที่ฮอกวอตส์ซึ่งเกือบจะทำให้ผู้คนร้องไห้ อย่างน้อยเดลี่พรอเฟตก็รายงานเรื่องราวที่น่าประทับใจเหล่านี้แต่ก็ไม่สามารถกระตุ้นนักเรียนของฮอกวอตส์ได้ ในหนังสือพิมพ์กระทรวงเวทมนต์ถือว่าการแกล้งกันของนักเรียนเป็นความโหดร้ายและกล่าวโทษอาจารย์ใหญ่คนปัจจุบันของฮอกวอตส์ซึ่งดูเหมือนจะพยายามขับไล่ดัมเบิลดอร์ออกไป น่าเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถทำได้ ดัมเบิลดอร์ก็เป็นคนผิวคล้ำมากและเพียงแต่เพิกเฉยต่อรายงานเหล่านี้ อย่างไรก็ตามการรายงานอย่างซาบซึ้งของ Daily Prophet ส่งผลให้มีจดหมายส่งจดหมายถึงบานาบัส กัฟฟี่บรรณาธิการบริหารของพวกเขาหลายฉบับ ด้วยเหตุนี้ฝัดจึงได้รับจดหมายขอบคุณจากผู้เสพความตายโดยบอกว่ายังมีโอกาสสำหรับความร่วมมืออย่างลับๆระหว่างทั้งสองฝ่าย ฝัดโกรธมากจนกระแทกโต๊ะและเผาจดหมายขอบคุณทันที เมื่อเขาถูกระเบิดมูลที่มองไม่เห็นเข้าที่หน้า จู่ๆเมงไทคายก็รู้สึกตัวและเอื้อมมือไปเช็ดสิ่งที่น่ารังเกียจออกจากใบหน้าของเขา ขณะที่นักเรียนรอบตัวเขากระซิบ เขาก็ถูกโจมตีด้วยระเบิดมูลอีกอันที่ด้านหลัง หัวของเขา แต่เขาทำได้เพียงทำอะไรไม่ถูกและโมโหเท่านั้น เพราะเขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำในตอนแรกเมื่อนักเรียนสลิธีรินถูกโจมตี พวกเขามีความสงสัยเกี่ยวกับพี่น้องวีสลีย์ แต่ทั้งคู่ต่างก็มีข้อแก้ตัวซึ่งทำให้พวกเขาไม่สามารถหาเป้าหมายได้ และถูกหลอกตั้งแต่ต้นจนจบ อัลเบิร์ตตามใจพวกเขามากเกินไปหรือเปล่า เมื่อมองไปที่มอนตากิวที่ไร้ความสามารถและโมโห เฮอร์ไมโอนี่ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ นับตั้งแต่ศาสตราจารย์มักกอนนากันเพิกเฉยต่อเหตุการณ์นี้ ทั้งโรงเรียนก็ตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายเมื่อเร็วๆนี้ ปราสาทฮอกวอตส์วุ่นวายอยู่แล้วเพราะอัมบริดจ์ แฮร์รี่แก้ไข ไม่สิ่งที่ฉันหมายถึงคือทุกคนสามารถคิดวิธีอื่นในการแก้ปัญหาได้ เฮอร์ไมโอนี่อธิบายว่าเธอไม่เห็นด้วยกับทุกคนที่ใช้แนวทางที่รุนแรงเพื่อต่อต้านอัมบริดจ์ ท้ายที่สุดแล้วฮอกวอตส์คือโรงเรียนสถานที่ที่ทุกคนเรียนรู้และการทำเช่นนั้นจะส่งผลเสียอย่างมาก ถ้าคุณมีวิธีที่ดีกว่าฉันคิดว่าทุกคนจะยินดีรับฟังความคิดเห็นของคุณ รอนมองไปด้านข้างที่เฮอร์ไมโอนี่และเตือนว่าถ้าคุณไม่มีความคิดใดๆก่อนที่คุณจะคิดวิธีอื่นที่ดีกว่า ฉันขอแนะนำคุณหุบปากและเงียบไว้ คางคกไม่คุ้มที่จะเสียความเห็นอกเห็นใจของคุณเลย ใช่เธอสมควรได้รับมันแฮร์รี่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับมุมมองของรอน พูดตามตรงฉันอยากจะเปลี่ยนเธอให้เป็นคางคกจริงๆ แล้วพาเธอไปที่ป่าต้องห้ามแล้วปล่อยเธอไป เพื่อที่เธอจะได้มีชีวิตได้เหมือนอย่างเธอ คางคกตลอดไป ด้วยวิธีนี้เธอจะไม่ทำร้ายนักเรียนที่ฮอกวอตส์อีกต่อไป นี่ไม่ใช่ความคิดที่ดีนะ แฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่ขมวดคิ้วและมองดูเพื่อนที่ดีของเธอ เธอไม่ควรมีความคิดแบบนั้นและนั่นไม่ใช่วิธีการทำงานของเวทมนต์แปลงร่าง ฉันจำได้ว่าคุณเก็บริต้าสกีเตอร์ไว้ในขวดเป็นเวลาหลายวัน รอนชี้ให้เห็นสิ่งที่เฮอร์ไมโอนี่ทำอย่างตรงไปตรงมา และคิดว่าความเห็นอกเห็นใจของเธอนั้นหลอกลวง นั่นแตกต่างออกไป เฮอร์ไมโอนี่พูดด้วยความโกรธ เธออาจจะฆ่าคางคกได้ถ้าเธอทำแบบนั้น เธอไม่คุ้มที่จะเสี่ยงให้เธอทำแบบนั้น ไม่เธอสมควรได้รับมัน แฮร์รี่พูดด้วยความรังเกียจ ฉันไม่เคยเกลียดใครมากขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ฉันเคยคิดว่าสเนปน่ารำคาญพอแล้ว แต่ตอนนี้เขาไม่มีอะไรเทียบได้กับคางคกแล้ว ไอ้สารเลว เราสามารถคุยกับเฟร็ดและจอร์จได้ รอนเห็นด้วยกับมุมมองของแฮร์รี่ ลองดูว่าเราจะเปลี่ยนอัมบริดจ์ให้เป็นคางคกได้ไหม เพื่อที่เธอจะได้ไม่ทำร้ายผู้อื่นอีกต่อไป ถ้าคุณกล้าทำเช่นนี้ ฉันจะรายงานคุณ เฮอร์ไมโอนี่เตือนด้วยความโกรธ คุณไปหาศาสตราจารย์มักกอนนากันเพื่อรายงานเราได้นะ ศาสตราจารย์มักกอนนากันไม่สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เธอคงเต็มใจมากที่จะเห็นคางคกต้องทนทุกข์ทรมาน แฮร์รี่เพิกเฉยต่อคำขู่ของเฮอร์ไมโอนี่ และพูดต่อ เฟร็ดกับฉันก็อยู่ที่นั่นตอนจอร์จชักชวนศาสตราจารย์มักกอนนากันคุณคิดจริงๆเหรอว่าศาสตราจารย์มักกอนนากันจะปล่อยให้นักเรียนฮอกวอตส์ทำแบบนี้ถ้าพวกเขามีทางจริงๆ เฮอร์ไมโอนี่จ้องมองแฮร์รี่อย่างตกตะลึง ราวกับว่าเธอไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เธอได้ยิน ดัมเบิลดอร์ไม่อยากสนใจเรื่องนี้เลยจริงๆอย่างน้อยก็ไม่ใช่ในภาคเรียนนี้ ทำไมล่ะ เฮอร์ไมโอนี่ถามอย่างสงสัยเธอเดาเหตุผลได้จริงๆแต่เธอแค่ไม่อยากจะเชื่อ เขาไม่ต้องการเสียเวลาและพลังงานไปกับโทษและฝัด พวกมันไม่คุ้มกับการสูญเสียของดัมเบิลดอร์ คุณเข้าใจไหมตอนนี้ แฮร์รี่มองไปที่เฮอร์ไมโอนี่แล้วพูดต่อ ฝัดจะก้าวลงจากตำแหน่งในปีหน้า และโทษจะก้าวลงจากตำแหน่ง ปีหน้า ถ้าอย่างนั้นก็ออกไปจากที่นี่ซะ แทนที่จะเสียเวลากับพวกเขาทำไมไม่เอาเวลาไปทำสิ่งที่มีความหมายมากกว่านี้ล่ะ ฉันคิดว่าศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ต้องการให้เราเห็นด้วยตาของเราเองถึงความโง่เขลา ความเย่อหยิ่งความอัปลักษณ์และความบ้าคลั่งของกระทรวงเวทมนต์ อย่างไรก็ตามฉันอยากจะเตือนทุกคนว่าอย่าเป็นคนแบบนั้นหลังจากเข้ามาในกระทรวงเวทมนต์และไม่ไว้ใจกระทรวงเวทมนต์ง่ายๆเหมือนอย่างลอสแองเจลิสในตอนนั้นแฮร์รี่เบ้ปากอย่างเยาะเย้ยพอเราแขวนอัมบริดจ์นักเรียนและอาจารย์ของฮอกวอตส์ทั้งหมดก็มองดูอย่างเฉยเมย อย่ามองฉันแบบนั้นนี่เป็นคำพูดของเฟร็ดฉันคิดว่าสิ่งที่เขาพูดมันสมเหตุสมผล คุณแน่ใจหรือว่านี่เป็นคำพูดดั้งเดิมของเฟร็ดไม่ใช่ของแอนเดอร์สันรอนอยากจะบ่น อาจจะสำคัญว่าใครเป็นคนพูด ถ้าคุณสามารถพาอัมบริดจ์ออกไปได้ฉันคิดว่าทั้งโรงเรียนในฮอกวอตส์จะต้องรู้สึกขอบคุณรอนพูดกับเฮอร์ไมโอนี่ นอกจากนี้อัมบริดจ์จะขับไล่แฮกริดออกไปไม่ช้าก็เร็ว ฉันไม่ต้องการให้แฮกริดถูกเธอขับไล่กระทันหันในวันหนึ่งแฮร์รี่กล่าวต่อ เราจะช่วยให้แฮกริดผ่านการพิจารณาของอัมบริดจ์เฮอร์ไมโอนี่แย้ง เฮอร์ไมโอนี่คุณจำตอนที่ฮิปโปกริฟของแฮกริดถูกตัดสินประหารชีวิตตอนชั้นประถมศึกษาปีที่สามได้ไหมแฮร์รี่เทน้ำเย็นใส่เฮอร์ไมโอนี่อย่างไร้ความปราณี เฮอร์ไมโอนี่อ้าปากแต่ไม่ตอบแต่เธอรู้อยู่แล้วว่าแฮร์รี่หมายถึงอะไร ฉันจำได้ว่าคุณใช้เวลามากมายในการช่วยแฮกริดเตรียมต้นฉบับที่จะใช้ในการพิจารณาคดี แต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีความหมาย และเปลืองเวลาและพลังงานไปมาก รอนก็ไม่ได้มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับข้อเสนอของเฮอร์ไมโอนี่ด้วย ถ้าอัมบริดต้องการไล่แฮกริดออกจริงๆ เธอก็จะหาข้อแก้ตัวได้เป็นสิบสิบข้อเสมอ เธอมีข้อแก้ตัวอยู่แล้ว แฮร์รี่อธิบายเมื่อทั้งสองคนมองดู คุณยังจำวันที่เราชนะการแข่งขันและจัดงานเลี้ยงฉลอง และห้องทำงานของโทษถูกเผาไหม เกี่ยวอะไรกับแฮกริด เฮอร์ไมโอนี่ถามอย่างสับสน ฉันได้ยินมาว่าไฟเกิดจากไข่งูขี้เถ้า และคางคกก็คิดว่าเป็นแฮกริดที่นำไข่งูขี้เถ้าเข้ามาในห้องทำงานของเธอ แฮร์รี่มองดูใบหน้าที่ตกตะลึงของเฮอร์ไมโอนี่ แล้วพูดอย่างใจเย็น คุณคิดว่าคุณจะทำอะไรบางอย่างกับมันได้นะ ตื่นสิเฮอร์ไมโอนี่ ถ้าคุณยังมีความคาดหวังต่อโทษอยู่ แฮกริดจะต้องพบกับวาระแน่นอน รอนยังรู้สึกว่าโทษจะหาทางขับไล่แฮกริดไม่ว่าอะไรก็ตาม คุณพูดถูก เฮอร์ไมโอนี่ถอนหายใจ แต่เราควรทำอย่างไรดี แฮร์รี่และรอนมองหน้ากันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร แน่นอนอยู่แล้วเรายังควรหาทางขับไล่อัมบริดออกไป แฮร์รี่รู้สึกว่านี่เป็นวิธีที่น่าเชื่อถือที่สุด ทางที่ดีควรปล่อยให้เธอได้รับบาดเจ็บและเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล เราจะเอายาผสมมาเติมหนังคางคกลงไปแล้วปล่อยให้เธอดื่ม รอนเสนอด้วยสีหน้ามุ่งร้าย ด้วยวิธีนี้เธอก็สามารถเป็นเหมือนคางคกได้มากขึ้น และเธอยังสามารถอยู่ในนั้นได้ โรงพยาบาลของโรงเรียนเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เราไม่มีโพลีโพชั่น แฮร์รี่เตือน เฟร็ดกับจอร์จได้แน่นอน และฉันก็กล้าบอกได้เลยว่าแอนเดอร์สันมีเงินสำรองแน่นอน รอนมั่นใจมากในเรื่องนี้ ถ้าทำคางคกดื่มมันคงจะง่ายกว่า เราแอบเคาะเธอออกไปได้แล้วเราก็แค่ดื่มลงไปก็พอแล้วเราก็จะได้มีช่วงเวลาที่น่ารื่นรมย์พอสมควร เฮอร์ไมโอนี่ไม่ต้องการคุยกับทั้งสองคน เธอยังคงรู้สึกว่าความคิดของแฮร์รี่และรอนรุนแรงเกินไป ดูเหมือนแฮกริดจะไม่อยู่บ้านเหรอ แฮร์รี่ยืนอยู่หน้ากระท่อมล่าสัตว์ เอื้อมมือออกไปเคาะประตูไม้ แต่ในกระท่อมก็ไม่มีการตอบสนองใดๆแม้แต่ฟาง ทั้งสามคนเดินไปอีกฟากหนึ่งพบว่าหน้าต่างปิดอยู่และผ้าม่านก็ถูกลดระดับลง จะทำอย่างไร รอนถาม เดี๋ยวก่อน เฮอร์ไมโอนี่หยิบนาฬิกาพกออกมาแล้วดูเวลาแล้วพูดว่า เฮอร์ไมโอนี่คุณคิดว่าเราไปไกลเกินไปแล้วจริงๆเหรอ แฮร์รี่พูดต่อในหัวข้อนี้ ถูกต้อง เฮอร์ไมโอนี่ยักหน้าแล้วพูดว่า ถึงฉันจะเกลียดคางคกแต่ฉันก็ยังไม่อยากให้คุณทำแบบนั้น ฉันเข้าใจว่าคุณอยากจะสู้กลับ แต่คุณคงไม่เคยได้ยินสิ่งที่อัลเบิร์ตพูดเกี่ยวกับอัมบริด แฮร์รี่พูดทันที ความคิดเห็นอะไร เฮอร์ไมโอนี่ถามอย่างระมัดระวัง อัมบริดจ์เป็นคนเจ้าระเบียบชอบที่จะพิชิตและทำให้ผู้อื่นอับอาย ในมุมมองของเธอ ใครก็ตามที่ท้าทายอำนาจและโลกทัศน์ของเธอจะต้องถูกลงโทษ เธอได้ก้าวข้ามขอบเขตอำนาจที่ฝัดมอบให้เธอ ตื่นตะลึงกับอัตตาที่คลั่งไคล้ของเธอ เธอกำลังนำความหายนะมาสู่ฮอกวอตส์ แม้ว่าวันหนึ่งเธอจะถูกไล่ออกจากโรงเรียน เธอจะไม่ลังเลใจหรือกลับใจเลย คางคกเป็นคนแบบนั้นจริงๆ แม้แต่เฮอร์ไมโอนี่ก็ต้องยอมรับว่าการประเมินอัมบริดจ์ของอัลเบิร์ตนั้นค่อนข้างแม่นยำ และอัมบริดจ์ก็เป็นคนแบบนั้นจริงๆ จริงๆ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไร แต่แฮร์รี่เหลือบมองพวกเขาสองคนแล้วพูดต่อด้วยเสียงแผ่วเบา ด้านหลังมีคำทำนายเกี่ยวกับอัมบริดจ์ด้วย ว่ากันว่าว่ากันว่าเขามอบมันให้อัมบริดจ์ฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับมันระหว่างคำทำนายแปลกๆ คำทำนายคำทำนายของคนโกหกเฒ่า ใช่ แฮร์รี่ยักหน้า แอนเดอร์สันเชื่อว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า อัมบริดจ์จะนำหายนะมาสู่พ่อมดที่เกิดจากมักเกิลและสังหารพ่อมดมักเกิลผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก คู่มือการป้องกันตัวเองของอัลเบิร์ตได้เตรียมไว้อย่างมากสำหรับพ่อมดที่เกิดในมักเกิล เขายังทำนายว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แฮร์รี่มองไปที่เฮอร์ไมโอนี่ไซว่ากันว่าเขาจะค้นพบสิ่งนี้ในภายหลัง เมื่อเขาบอกคำทำนายแก่อัมบริดจ์ตอนนี้คุณก็เข้าใจแล้วว่าทำไมฉันถึงเกลียดผู้หญิงคนนั้นมาก ดวงตาของเฮอร์ไมโอนี่เบิกกว้างด้วยความตกใจ แม้กระทั่งของรอนด้วย คุณแน่ใจเหรอ เฟร็ดและจอร์จเปิดเผยข้อมูล แฮร์รี่เล่า ฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะต้องโกหกฉัน พวกเขาไม่ได้บอกฉันเลย รอนบ่น ฉันกล้าพูดว่าพวกเขาไม่รู้อะไรมาก แอนเดอร์สันไม่ได้เปิดเผยอะไรมากมายให้พวกเขาฟัง แต่สถานการณ์จะย่ำแย่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แน่นอน ฉันมีประสบการณ์มาหลายครั้งแล้ว ฮ่าฮ่าเชื่อผลทำนายของแอนเดอร์สันอย่างน้อยเขาก็ไม่ผิด